คุณผู้ชมครับ หลายคนน่าจะรู้จักตุ๊กตาบาร์บี้ครับ บาร์บี้เป็นของเล่นของเด็กผู้หญิง อาจจะต้องเป็นคนมีสตางค์สักหน่อย แต่ว่าในอเมริกาครับได้มีการปรับบาร์บี้รูปแบบใหม่ที่สำหรับการ ที่ทำให้รู้จักกับคนที่เป็นออทิสติกมากขึ้น เป็นเครื่องมือในการสื่อสารกับเด็กๆ เพื่อให้เข้าใจสังคมมากขึ้นด้วย ติดตามเรื่องนี้พร้อมกับประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันครับ
คุณภาพอากาศโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครอยู่ในเกณฑ์แย่และค่อนข้างส่งผลกระทบต่อสุขภาพสำหรับวันนี้เขตบางรักปทุมวันสาทรค่าฝุ่นสีแดงมีผลกระทบต่อสุขภาพขอให้งดกิจกรรมกลางแจ้งที่เหลือค่าฝุ่นเกินมาตรฐานอยู่ในระดับสีส้มทั่วกรุงเทพโดยผู้ที่มีโรคประจำตัวควรอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยจากมลพิษทางอากาศให้เตรียมยาและอุปกรณ์ที่จำเป็นให้พร้อมและปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด กรุงเทพมหานครและภาคีเครือข่ายเตรียมจัดงานมหกรรมพัฒนาทักษะสมองเพื่อเด็กดีเก่งสุขสมวัย Dream City เมืองสร้างฝัน อี เอฟ สร้างคนซึ่งถือเป็นกิจกรรมสำหรับเด็กงานที่สองของปีนี้ที่กทมและภาคีเครือข่ายจัดขึ้นภายหลังกิจกรรมวันเด็กซึ่งจะถูกเรียกว่างานวันเด็กรอบสองสำหรับงานวันเด็กรอบสองครั้งนี้เปิดให้เที่ยวฟรีตลอดงานพบกับความสนุกจาก สี่สิบ ซุ้มกิจกรรมขนาดใหญ่พร้อมเวทีการแสดงและแบ่งปันความรู้ด้านการพัฒนาทักษะสมองจะจัดขึ้นระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า มกราคมนี้ ณ พิพิธภัณฑ์สวนป่าเบญจกิติกรุงเทพมหานครตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา บริษัทของเล่นชื่อดังระดับโลกแมทเทลเปิดตัวตุ๊กตาบาร์บี้ออทิสติกภายใต้คอลเลคชันบาร์บี้แฟชั่นนิสต้าเป็นการส่งเสริมความหลากหลายในเด็กโดยได้ร่วมพัฒนาตุ๊กตาบาร์บี้ตัวนี้กับองค์กรปกป้องสิทธิผู้พิการมาเป็นเวลานานถึง สิบแปด เดือนสำหรับบาร์บี้ตัวนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริม fidget spinner หรือหูฟังตัดเสียงรบกวนและแท็บเล็ตสื่อสารซึ่งเป็นการสะท้อนวิถีชีวิตของผู้มีความหลากหลายทางระบบประสาทนอกจากนี้บาร์บี้ตัวนี้มีสายตาที่มองหลบไปด้านข้างๆและข้อต่อตรงข้อมือกับแขนสามารถทำให้ขยับได้เพื่อสามารถสะบัดมือเลียนแบบพฤติกรรมของเด็กออทิสติก